โตฮิมี ฮีโมด นะครับวันนี้ครับ วันนี้ผมบรูคเองนะครับ <coughs> บรูคนะครับบรูคมารีวิววันก่อนให้นะครับ วันนี้นอกจากเสียงไม่เหมือนพี่ Firm เลยครับบรูคเองครับวันนี้บรูคมารีวิววันก่อนนะครับ คลิปของบรูคนะครับที่รู้นะครับ นี่นะครับมีคนรีวิว เจ้าสองเล็กนี้แล้วใช่ไหมครับมันบรูคขอเปลี่ยน มาอันนี้นะครับ เปลี่ยนนะครับนี่ของบรูคนะครับ เสียงอาจจะดังบรูคบรูคไปนิดนึงนะครับบรูคอ้าว ดัดเสียงจนเกรียนนะครับดัดเสียงจนเกรียนนี่ก็คือพี่ Firm เองนั่นแหละ เพลงดังนะครับมันอยู่พี่นับเป็น EP ด้วยถ้าเช้านับเป็น EP ก็เป็น23แล้ว24แล้วโอ้ไม่สิ ทำไมถึง24เร็วจังครับ24แล้ว24แล้วก็จะ30แล้วเนาะ เราจะไป EP 100เลยครับ <coughs> แต่ส่วนกับสำหรับ EP นี้ก็ มี3หนังสือที่จะรีวิวให้ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ ก็รีวิวเจ้า3เด็กนี้ไปแล้วและอธิบายเจ้ากับเจ้าเรนมากเกินไปนะครับ เสียงเพลงดังๆก็คือว่ามีคนเขาเปิดเพลงครับ เปิดเพลงใกล้ๆเหมือนเพลงในบ้านเลยครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาตอนเช้าก็ฟังเพลงชิบายเบลอไป แล้ว ก็มาฟังกับพี่ผู้ Firm พูดนะผู้ดำเนินรายการก็คือพี่ Firm เองนะครับคนที่ชอบรีวิวครับ ชอบรีวิวทุกอย่างนะครับ พีคจอมแสบเขาไม่ค่อยรีวิวหรอกครับ ฉายาของพีคเขาชื่อว่าพีคครับเขาไม่รีวิวหรอกครับ เขาไม่ค่อยมีรีวิวอะไร เนี่ยแต่ว่าเราอย่าคุยกันมากเลยครับ สำหรับ3เล่มที่พี่วันนี้พี่จะมารีวิว สำหรับ3เล่มนี้ที่พี่จะมีรีวิววันนี้เมื่อกี้เป็นเด็ก ฝีมือของเด็กครับ <coughs> เขานิสัยไม่ค่อยดีครับ <coughs> น้ำลายคนอื่นครับพี่ครับอยู่เฮ้ยฟักอยู่เฮ้ยทำไมครับ <coughs> ผมขอโทษครับเมื่อกี้ทะเลาะกันนะครับ แต่ว่า <coughs> ที่บอกว่า <coughs> มี2หนังสือคือเล่มที่2และเล่มที่3มีวางจำหน่ายอยู่แล้วอ่ะ ทั้ง3เล่มนี้พี่ก็มีวางจำหน่ายเหมือนกันอ่ะ เราจะมาเล่มแรกก่อนคือเล่มที่4นะครับเนี่ยครับ เล่มที่4ตัวการ์ดโปรแกรมก็คือ เจ้าตัวนี้เลย Sky Driver นะครับ พลัง 11,000 skill ตัวนี้ก็ มันจะอยู่แวนการ์ดมากกว่าที่จะอยู่เรียวการ์ดเนาะ ก็ไม่เป็นไร แต่สกาไดเวอร์ unit นี่ก็เป็น unit ตัวหนึ่งที่เน้นกับการโจมตี แล้วสามารถเรียกพวกได้นะครับ เล่มนี้หน้าพรีเซนเตอร์ของเราก็คือเจ้า ไทรโทชิกิแล้วก็ ซูซูกราโคคิเคนครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ซูกุคาโคคิเคนครับ ซูซูงาโมริเรนนะครับ ส่วนเล่มนี้ก็ นี่ก็ขอบคุณที่งานทีมงานทุกคนของท่านอะไรของเขาก็ไม่รู้ครับ นี่ก็คือทีมรูปร่างของทีม Q4 ในภาค2นี่เอง ทีม Q4 ในภาค2นั่นเองครับ นี่ก็ข้ามมาภาค2แล้ว อันนี้คือรูป ไคกับเลนนะครับ อย่าไปคิดเรื่องนะครับ มันเป็นรูปไคกับเลนครับ The Fighter of Fate ก็คือว่า สู้ด้วยความสามารถนะครับ สู้ด้วยความสามารถก็คือไคโทจิแล้วก็ซึงามุริเรนนะครับ แล้วก็ Fighter of the Saqualia นะครับก็เป็นซึงามุริกับเซนโดจิเช่นเคยครับ เจ้าเซนโดจินี่ก็ถือว่ามันถือก็เกียนนะครับ มากับไอ้นี่ครับอย่าคิดทะลึ่งนะครับ ก็ดีนะครับก็เป็นการ์ตูนสนุกสนานเช่นเคยครับ การ์ตูนสนุกสนานเช่นเคยอย่างนี้ ยกนิ้วให้5ดาวเลย เกี่ยวกับใครโทชิแล้วมันก็เกี่ยวกับเรื่องของเรนสู้กับใครนะครับมีวัตดักมี อะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องราวไม่ค่อยหลักหรอกครับ คล้ายๆเนื้อเรื่องไม่หลักครับ แต่ก็สนุกสนานดีออกสนุกสนานดี ออกนะครับ สนุกสนานมากครับสำหรับ ไอ้เจ้านี้ก็เป็นเล่มที่ ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นเรื่องกระดิษที่สู่กล้องที่สุดของเด็ก เพอร์สพาสพูโรริชเตอร์อะไรเนี่ยที่อากาศภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับไอโทอิคาระนะครับคนเขียนนะครับ มันกับอีก2เล่มนะครับ เอามากับเล่มนี้เลยเล่มที่5ไอโทอิคาระเขียนเหมือนกันนะครับแล้วก็การไฟบรรยากาศนะครับ แล้วก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ นี่ก็เป็นคล้ายๆแต่งชุดคล้ายๆภาค2เลยเนาะ ใครมันจะแต่งนี้เลนมันจะแต่งนี้แล้วก็ไอจิก็แต่งนี้ นะครับ ไอจิตอนนี้ก็เป็นไอจิกับใครใครน่าจะผมแก่ขึ้นกว่าเดิม นี่ดูครับใครน่าจะผมแก่ขึ้นกว่าเดิมถูกต้องลิขสิทธิ์ ก็เป็นการ์ตูนสุขสนานเนื้อ ก็เป็นอะไรของเขาไม่รู้ครับ ก็ไม่รู้ครับ เนี่ยครับมีไอจิเอ๋อครับไอจิเอ๋อครับ มีไอจิเอ๋อใครก็เอ๋อครับตอนนี้ครับแต่อันนี้ใครเรียนหนังสือไอจิเอ๋อครับ มันสลับกันยังไงมันไม่สลับกันเลย นี่มันเป็นการ์ดรูปการ์ดไฟแวนการ์ดนะครับ มีรูปบัสเตอร์เบรดด้วยนะครับ รูปบัสเตอร์เบรด แล้วก็มีรูปมันเป็นหนังต่อจากเล่มที่แล้วนะครับ อันนี้คือคล้ายๆอันเฟดในร่างเด็ดอะไรไม่รู้ครับจำชื่อไม่ได้ เป็นอะไรของเขาไม่รู้ครับ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือ Phantom Buster Dragon นะครับ ก็เป็นการ์ตูนสนุกสนานเช่นเคยแบบไม่ ยังคิดเลยครับสนุกสนานเช่นเคยก็ Soul Saver Dragon ครับ ใบนี้เห็นจะเกี่ยวกับ Soul Saver Dragon ก็ต้องอยู่ดีแล้วก็ต้องเป็นการที่แฉก็คือ Soul Saver Dragon นะครับ ตัวนี้มันจะมีเคล็ดลับอยู่ของมันก็คือว่ามันจะอยู่ในช่องแวนการ์ดเท่านั้นนะครับ กับไอ้เจ้าตัวนี้เลย Soul Saver Dragon นะครับมันตัวนี้เน้นกับโจมตีแวนการ์ดนะครับก็บวกพลังให้พวก rear guard ได้อย่างดีเลยครับกับ Soul Saver Dragon นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับใครครับกับ อันเล่มนี้น่าจะมีเกรด4นะครับเกรด4อ่ะ ก็เป็นของภาค2แล้ว ตั้งแต่เล่มที่แล้วแล้วมั้งภาค2ป่ะ อ้าวใช่ด้วยเล่มที่แล้วก็เป็นภาค2นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะไม่ยาวเท่าคลิป ที่แล้วหรอก แล้วกับเล่มต่อมาเลยอยู่หน้าเรานี่เอง เล่มนี้ครับ เป็นเล่มที่6ใหม่ล่าสุดนะครับมีหวังจำหน่ายอย่างเยอะเลยครับ ที่ร้านสาขาร้านไหนก็ได้ครับ ร้านหนังสือทุกสาขาครับ ร้านหนังสือทุกร้านนะครับมีจำหน่ายครับต้องสอบถามเขาก่อนนะครับไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ก็เป็นของเล็กเหมือนเดิมก็เป็นกะเล่ม6อะโคกิระ มันก็เป็น เขาเรียกยังไงดี ไอจิอยู่ม.ปลายแล้วถ้าเป็นไอจิใน เล่มอื่นๆนะครับมันเป็นอยู่ในม.ไอจิเขาก็จะกำลังเรียนอยู่ม.ต้นอยู่เลยแต่ใครอยู่ม.ปลาย สงสัยภาค3ใครอยู่มหาวิทยาลัยแล้วมั้ง แต่ใครน่าจะเป็นอยู่ม.แต่ตอนนี้ไอจิอยู่ม.ปลายครับม.ปลาย <coughs> มัธยมปลายนั่นเองครับม.ปลายพรีเซนเตอร์ก็มีไอจิ อะไรเนี่ยโคลิน โคลินก็มาเรียนด้วยครับเรียนที่ โรงเรียนอะไรมิตรจิอะไรที่ไม่รู้ครับจำชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ภาค3จะเจอโคลินอย่างเยอะครับเพราะไอจิเพราะโคลินเขาเรียนโรงเรียนเดียวกับไอจิครับ แล้วก็มิสกิแล้วก็อะไร จำชื่อไม่ได้ครับตอนแรกในถ้าเป็นในเรื่องอะไรเนี้ยก็คล้ายๆตอน ก็คล้ายๆในการ์ตูนเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นตอนแรกๆไม่มันกะไม่เป็นแล้วก็ไปถาม หัวหน้าร้านอะ นี่ครับไอ้ก็เป็นไอ้คนนี้ไอ้จิคุงขึ้นชั้นนะครับเกิดได้หน่อยผู้คนที่เรากำลังเกิดขึ้นอะไรของเขาไม่รู้ครับ กล้องขยับกล้องขยับ ถ้าไอจิก็เทพขึ้นกว่าเดิมครับไอจิภาค3ใช้บัตเตอร์เบดลิมิเตอร์ครับลิมิเตอร์ครับก็เป็น <coughs> พูดง่ายๆก็เป็นบัตเตอร์เบด อะไรดี บัตเตอร์เบดไอ้นั่นครับกระดาษก็ดีนะ แบบทนแข็งแรงเลยครับนี่ครับลองเปิดเนี่ยครับพี่เปิดเนี่ย ยังไม่ยับเลยครับมันแข็งแรงจริงๆทุกเล่ม สร้างแบบแข็งแรงแข็งเรือมากครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวิงกาวไอจิใครครับ วอเท็กซ์เนื้อก้อนมั้งครับไอตัวนี้นี่ก็คือใครการแต่งตัวในใครภาค3นั่นเองครับ การแต่งตัวในใครภาค3อ่ะให้ชัดๆนะ คือการแต่งตัวในใครภาค3นะครับ เขาแต่งตัวกันเนี้ยนะครับมีผ้าพันคอไคโฮชิกิครับ พูดง่ายๆไคคุงครับ ผมไม่อยากพูดไคคุงหรอกครับมันเป็นตุ๊ดนะครับ ไอจิชอบเรียกไข่ว่าไข่คุงนะครับ ไข่ซังครับแทนที่จะเรียกเลนด้วยครับอันนี้ก็เลน แต่เลนภาค3ก็จะมัดผมนะครับ ใส่ชุดแบบเทพๆหน่อยครับเลนใส่ชุดแบบมีเกียรติเพิ่มขึ้นมากอย่างเกียรตินะครับเกียรตินะครับ นี่ก็เป็นรูป ของโรงเรียนนี่ครับก็ เป็นเรื่องอะไรพวกนี้ครับอ่านเกือบครึ่งเล่มแล้วครับนี่ครับไอจีไอครับ นี่ครับเลนได้ที่3เลนยังเชยแล้ว แล้วไอจิได้ที่1และไอจีไอครับไอนี่ได้ที่2ไม่เชยครับ นี่ครับไอนี่ครับนี่ครับเลนบนครับเลนบนทำไมฉันได้ที่3เลยเนี่ย แล้วไอจิก็ว่าไอจิก็อายครับนี่ไข่คุงครับไข่ โอ้อสกะเสียดายที่ฉันเลนแพ้นี่ครับ ใครเนี่ยครับใครเนี่ย ทำไมแต่งตัวแบบเกรียนๆครับเขาชื่อ อย่าบอกจริงๆนะเขาชื่อ คุณทัตสึนางิทาคุโตะก็คือทาคุโตะนั่นเองครับ ทาคุโตะของเราครับเทพเจ้าแห่งแวนการ์ดครับไม่ใช่ครับไม่ใช่เทพเจ้าแห่งแวนการ์ดครับ ก็คือว่าภาค2เขาจะปรากฏตัวในภาค2ก็คือเด็กปริศนาที่มาเล่นการ์ดไฟกับไอจินะครับ แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็สลับ deck ของ รอยัลพาลาดินกลายเป็นโกพาลาดินครับคือเด็กคนนี้ครับเขาชื่อทากุโตะนะครับ ภาค3ก็ถูกลิงโจ๊กเกอร์ครอบงำครับ และตอนหลังๆก็ เขายอมสละชีวิตตัวเองนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเรียวงล้อมลิงโจ๊กเกอร์นะครับ เขาเข้าไปในวงล้อมลิงโจ๊กเกอร์เขาตอนแรกก็ดูแบบเด็กปกติครับแต่ว่ารวยมากครับเป็นอะไรนะผู้สนับสนุนของการแข่งขันเอเชียเซอร์กิตนะครับอย่างรวยครับ แต่ก็ดีนะครับแต่ว่า ภาคสามเขาได้ถูกไอจิชนะครับแล้วก็ เขาแพ้แล้วเขาก็หายไปครับแล้วก็ไอสเปิร์มของลิงโจ๊กเกอร์เข้าไปในตัวไอจิโอ้ คุยไปถึงภาคสามยันล่อนู่นแล้วครับ เนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไอจิขึ้นม.ปลายนะครับ เรื่องราวของไอจิที่ขึ้นม.ปลายก็มีการสนุกสนานอะไรพวกนี้ครับ เจอเพื่อนใหม่ครับ มีราชสีห์ผู้เร่าร้อนบรอนเอเซลด้วยครับ เจ้าบอนเอเซลครับ ในนี้อาจจะเขียนว่า อะไรเนี่ยสิงโตอาคีบอนเอเซลไม่ใช่ครับมันเขาแต่งชื่อครับ ในนี้ก็เขียนว่าคลิปให้สีเพิ่งหัดคลิปว่าสิงโตแดงน้อยคลิปนะครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ มันเขาเรียกยังไง เขาเรียกยังไงดีแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็มันไม่มีจริงครับ
พ่อเปิดทีวีได้ละ
แล้วเป็นตัวนี้ก็เก่งครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็แปลกๆก็เป็นเรื่องราวสนุกสนานและส่วนการ์ด <coughs> ที่มาก็คือ เจ้าชามเชลที่พี่ Firm เคยรีวิวไม่ก่อนหน้านี้นี่เอง ใน ตอนที่ 18 นั่นเองครับ เจ้าใครในกล่อง VGT TD BT 07-1 นั่นเองกับเจ้าชามเชลถ้าอยากรู้ skill ก็ไปดูในคลิปนั้นได้เลยนะครับ ก็เป็นดูในคลิปที่พี่รีวิวได้เลยนะครับแต่อันนี้เป็นภาพโปรแกรมใครอยากได้ภาพโปรแกรมก็ซื้อในหนังสือครับ มีจำกัดนะครับ แต่มันก็แถมมาทุกเล่มครับมันไม่หมดหรอกครับ ชามเชลก็ดีนะครับที่พี่รีวิวก็ไปฟังเอาเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องสั่งซื้อหนังสือกันก่อนครับ เดี๋ยวจะวาร์ปเหมือนกันครับ นี่ครับนี่ก็คือหนังสือทั้งหมดทุกเล่มที่เรามีกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว เดี๋ยวจะไล่เรียงหนังสือให้ดูกันเลยนะครับ เป็น step step นะครับ แต่ก่อนที่จะไล่เรียงหนังสือนั้นพี่ Firm ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับ EP ครับ23ไม่สิครับ24แล้ว24แล้วลางรายการว่า Inbox Channel ก็ขอลาไปก่อนและกับพี่ Firm ผู้รีวิวสุด สุดเจ๋งสุดหัวเราะสุดตลกสุดเกรียนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ